ส้มค่ะ ต่อด้วยสีเขียวค่ะ สีเหลืองนั่นแหละพี่สีเหลือง แล้วก็สี อันนี้จะเป็นสี อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
เนี่ยตำบลซางกู่อำเภออะไรแม่
สีโอโรสนะคะหนูเรียกสีโอโรสค่ะคุณพี่สีโอโรสแบบนี้นะ
ขวาว
สีโอโรสค่ะ
ขวาวพอขวาวสี
สีโอโรสค่ะแม่
ขวาวศรีนรินทร์เหรอ
โอโรส แล้วก็สีนี้สีนี้สีเหลืองเรียกเหลืองแล้วก็อันนี้จะเป็นส้ม
ขวาวศรีนรินทร์เนาะ
มีอก38 40 42 44 46 48กดมือถือและโทรเข้ามาค่ะ
ศรีนรินทร์
กดมือถือและโทรเข้ามาจ่ายเงินปลายทางได้ด้วย
แม่หนูไม่เคยได้ยินอำเภอนี้อำเภอก็หนูก็อยู่แถวสุรินทร์เด้
ขอค่าเสื้อเร็วค่ะ รหัส 9258 แม่มี
อ๋อ คุ้นเลยนะ
สีส้มนะคะต่อด้วยสีโอโรสค่ะคุณพี่แล้วก็สีอะไรนะเขาเรียกสีอะไร
อยู่ใกล้ๆอะไรแม่ อ๋อหนูไปอยู่อุบลใช่ไหมแล้ว
สีเหลืองค่ะรหัส
หนูอยู่
9258 โทรเข้ามาหาแอดมินได้เลยนะพี่ตนไทย
อ๋อหนูตามไปทาง
ตโนไทยเหรอตโนคืออะไร
อุบลใช่ไหมแม่
เขาเรียกตนไทยตนไทย
เออเออหนูงั้นหนูจองพระเลย
มาค่ะคุณพี่ค่ะ รหัส 9258 นะคะ
หนูมาทางจองพระนี่แหละตามแถวนี้เพราะว่าได้ยิน
อก 38 40 42 44 46 48 กดมือถือและโทรเข้ามา กดมือถือและโทรเข้ามาจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อเท่านั้น
โอเคโอเคแม่
F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งเนาะรหัส
อ๋อมีสีใช่ไหมโอเคโอเคค่ะแม่จ้า
9258 มีสี
250 ปลายทางนะแม่นะจ้า
เขาเรียกสี ส้ม นะคะ แล้วก็สีโอโรสค่ะคุณพี่
จ้า
แล้วก็สี
จ้า
เหลือง
250ปลายทางนะแม่นะ
รหัส 9258 รหัส 9258 จ่ายเงินปลายทางได้เลยเอาไปแค่
จ้าเก็บปลายทางขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
250 บาทนะคะ เป็นงานคอกลมสวยๆ แบบนี้ลายสวยเนาะ เอาไว้ใส่ถ่ายลงถ่ายรูปแม่สวยมากลายนี้นะคะ โทรได้เลย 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 ฟรีค่าส่ง ฟรีค่าส่ง ฟรีค่าส่งเร็วค่ะ รหัส 9258 แม่นี่สวยงามมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ โทรได้เลย โทรได้เลย โทรได้เลย
แม่สวัสดีค่ะ
รหัส 9258 แม่ มีสีส้มค่ะ โอโรสค่ะ
เป็นไงค่ะแม่ตอนนี้ยังไงบ้าง
แล้วก็สีเขียวค่ะ
จ้า
สีเหลือง สีเหลืองแม่ เอาเหลืองไปเลย
จ้า
รหัส 9258 โทรให้หนูก่อน
จ้า ขอบพระคุณค่ะแม่
เบอร์มือถือ 093646242 เบอร์มือถือ
จ้า
093446242 จ่ายเงินปลายทางได้เลยนะคะ คุณพี่นะทักทายค่ะคุณพี่ รหัส 9258F ให้น้องก่อน ฟรีค่าส่งจ่ายเงินปลายทางได้ด้วย ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ เร็วๆด่วนด่วนด่วนเร็วๆ รหัส 9258 สีส้มค่ะ พี่ๆขอดูนะ นี่มาได้เลยนะคะ มีทุกไซส์ค่ะคุณพี่ค่ะ มีอก 38 40 42 44 46 48 กดมือถือแล้วโทรเข้ามา มีสีส้มค่ะคุณพี่ ต่อด้วยสีอะไรนะเขาเรียกสีโอรสนะคะคุณพี่นะ แล้วก็สีอะไรนะ สีเหลืองค่ะคุณพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มี 3 สีค่ะแม่ๆมี 3 สีเนาะ จ่ายเงินปลายทางได้เลย ปลายทางไม่เสียค่าส่งนะคะ
ค่ะรหัสอะไรคะ
จ่ายเฉพาะค่าเสื้อเท่านั้นนะคะคุณพี่นะ โทรได้เลย
เก้า
โทรได้เลย โทรได้เลย
9258สีอะไรคะ โอรส
รหัส 9258 เร็วค่ะแม่
ไซส์อะไรคะ
จ่ายเงินปลายทางได้เลย
พี่น้ำหนักเท่าไหร่
ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อรหัส
51เอา 40 เพราะถ้า 42 มันหลวมใช่ไหมพี่ยุ
9258 มีสีโอโรสค่ะ ต่อด้วยสี
เอาเผื่อพอดีหรือเอาหลวมคะ
อันนี้สีโอรสนะคะ นี่สีส้มนะคะ
เอาพอดี
แล้วก็สีเขียว สีเหลืองแล้วกันเนาะแอดมินเรียกเหลืองเหลือง
ใช่ใช่ ใช่เอา 40แล้วพี่ก็น้ำหนัก51 เอง
แล้วก็สีโอรส โอรสสวยทุกคน โอรสสวยมากแบบนี้
อ่าเนี่ยค่ะไซส์นี้ถูกต้องค่ะพี่
ฟรีค่าส่งจ่ายเงินปลายทางได้เลยนะคะ
ขอชื่อ
แล้วก็มีสี อันนี้เขาเรียกสีส้มนะคะ
สสิกรเนาะ
คุณพี่นะโทรได้เลย เบอร์มือถือ 0934462422 โทรเลย
สสิกรบ้านเลขที่เท่าไหร่
โทรเลย โทรเลย จ่ายเงินปลายทางได้ด้วยค่ะแม่
87 หมู่ 5 ตำบล
ปลายทางไม่เสียค่าส่งเร็ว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  ฟรีค่าส่ง ฟรีค่าส่งหมดแล้วหมดเลย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตำบลกับหน่วยอยู่ก็ลง
อก 38 40 42 44 46 ถึง 48 ค่ะคุณพี่
มีกำลังเนาะ
อก 38 40 42 44 46 48 กดมือถือโทรเข้ามาได้เลย มีทั้งหมดด้วยกัน 3 สี
พรเจริญใช่ไหม
มีทั้งหมดด้วยกัน 3 สีค่ะคุณพี่ค่ะมีสีส้ม
พรเจริญจังหวัด พรเจริญหรือพรเจริญฮะ
สีโอรส แล้วก็สีเหลืองจ่ายเงินปลายทางได้เลยโทรเลยโทรเลย
เออทำไม ลูกค้าโทรมาก็
โทรเลย
อำนาจเจริญเนาะ
เร็วค่ะ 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 มีทั้งหมดด้วยกัน 3 สีหมดแล้วหมดเลยค่ะแม่
อำนาจเจริญเอ๊ะมันมีกรไหมมีทั้งสองอันไหม
ฟรีค่าส่ง ฟรีค่าส่ง ฟรีค่าส่ง
อืมสงสัยยังฟังไม่ออกพูดไม่ชัด กร
F ได้เลยค่ะ
มันอยู่เนาะ อ๋อถ้าตัวนี้คือสายตรงเลยนะคะ ถ้าจะ add ไลน์ต้องเป็นเบอร์นี้แต่เบอร์นี้ก็โทรสั่งออเดอร์ได้ค่ะ ส่งให้ตรงปกเหมือนกันจ้ะจะได้พูดคุยกันด้วยเพราะว่าแอดมินเผื่อทางนู้นเขาตอบช้ามาทางนี้ถ้าสายว่างก็ได้รับเลยเนาะ อันนี้ก็ส่งได้ค่ะ
รหัสตัวนี้จะเป็น 9258สีส้มค่ะคุณพี่
7425เบอร์โทรใช้เบอร์ที่โทรมานี่เลยเนาะ
แล้วก็สีโอรส โอรสสวยทุกคนโอรสสวยมาก
74250 ปลายทางนะพี่นะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะเป็นสีเหลือง
ประมาณ
นะคะ เหลืองออกเขียวๆแบบนี้นะพี่ๆนะ
ไม่เกิน 10 พี่เนาะ ถ้าเร็วช้ากว่านี้คลาดเคลื่อนนิดนึงนะพี่ศุกร์เสาร์วันนี้เนาะ
นะคะคุณพี่มีอก 38 40 42 44 46 48 หน้าหลังงานเดียวกันผ้าไม่บางไม่ต้องใส่ซับไม่ต้องรีดนะคะคุณพี่นะ
จ้า
ผ้าเย็นผ้าผิวใส่สบายนะคะคุณพี่นะนี่สีสวยซักแล้วสีไม่ซีดไม่ตกนะคะ รุ่นนี้ขอบอกเลยใครเร็วใครได้ใครช้าอดหมดค่ะ รหัส9258ค่ะแม่มีสีอะไรนะเขาเรียกสีอะไรส้มเนาะแล้วก็สีโอโรสค่ะคุณพี่แล้วก็สีเขาเรียกสีเหลืองค่ะคุณพี่ค่ะโทรได้เลยโทรได้เลยโทรได้เลยเบอร์มือถือ 093446242 ค่ะแม่ๆเร็วๆค่ะสั่งแล้วค่ะคุณพี่โอเคสั่งแล้วขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวใส่สวยใส่ดีกลับมาซื้อเพิ่มเนาะคุณพี่ในวันนี้ใครสั่งซื้อสินค้าหนูมีแถมเข็มกลัดให้ด้วยนะ นี่คุณพี่ นี่ค่ะ แถมฟรีเข็มกลัดให้เลยสวยๆเอาไปใส่เอาไปติดนะเอาไปค่ะรหัสตัวนี้จะเป็น9258แน่เร็ว ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่งฟรีค่าส่งจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ มีสีส้มค่ะสีโอโรสนะคะคุณพี่นะราก็สีเหลืองนั่นเองค่ะคุณพี่ผ้าดีใส่เย็นใส่สบายไม่ต้องรีดค่ะจ่ายเงินปลายทางได้เลยนะคะปลายทางไม่เสียค่าส่งครับผมจ่ายเฉพาะค่าเสื้อนะคะพี่ๆนะ รหัสจะเป็น9258ค่ะ นะคะ รหัส 9258 F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งโทรได้เลยโทรได้เลยโทรได้เลย ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง นะคะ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 ต่อไปเลยไหมต่อไปเลยรุ่นที่น้องใส่เลยนะ ต่อไปหนูไปรุ่นที่หนูใส่เลยนะคะคุณพี่ มาค่ะ ต่อไปเดี๋ยวน้องมารุ่นที่หนูใส่เลยค่ะคุณพี่ค่ะนี่ ต่อไปเดี๋ยวหนูมารุ่นที่หนูใส่เลยค่ะ อก38 40 42 44 46 48จ่ายเงินปลายทางได้ด้วย ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ กดมือถือและโทรเข้ามาค่ะ ตัวนี้เป็นรหัสคือ ตัวนี้จะเป็นรหัสคือ 9264 ค่ะแม่รหัส 9264 เป็นลายทางแบบนี้นะคะที่น้องใส่อยู่นะคะมีอก 40 42 44 46 ถึง 48 ค่ะ จ่ายเงินปลายทางได้เลยนะคะ ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งนะ เบอร์มือถืออยู่หน้าจอสีแดงค่ะ 0934646242 นะคะ เบอร์มือถืออยู่หน้าจอสีแดงค่ะ 0934646242 ฟรีค่าส่งค่ะคุณพี่ขาจ่ายเงินปลายทางได้เลยนะคะ คุณพี่นะ มีสีส้มค่ะคุณพี่ขาแล้วก็สีฟ้านี่กระดุมแกะใช้งานได้จริงนะ สีฟ้าด้วยแล้วก็อย่าลืมสีที่หนูใส่ค่ะ เป็นสีเขียวค่ะคุณแม่ขาสีเขียวค่ะทุกคนค่ะสีเขียวเนาะจ่ายเงินปลายทางได้เลย F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งค่ะคุณพี่ขา กดมือถือและโทรเข้ามาค่ะ